วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล จัดงานศิระกรานพระภูบาลนวมินทร์ เนื่องในวันครบรอบวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นปีที่ หก เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และถวายเป็นพระราชกุศล โดยมีกิจกรรม อาทิ พิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน ห้าสิบ รูป พิธีสวดพระพุทธมนต์และสวดสดับปกรณ์ พิธีสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และปาฐกถาเทิดพระเกียรติ โดยดอกเตอร์สุเมธ ตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา